ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mister IH นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำสิ่งประดิษฐ์นะครับ ทำเครื่องมือช่างนะครับทำเจียตัดไม้ตัดเหล็กแล้วก็ตัดอุปกรณ์เล็กๆนะครับโอเคมีวิธีการทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การทำกันเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยต้องมีมอเตอร์อันนึงนะครับ โอเคนะครับต่อมาก็มีสายไฟนะครับสองเส้นนะครับผม โอเคต่อมาก็มี อ่าสวิตช์ปิดเปิดนะครับ โอเคนะครับต่อมาก็มีอันนี้นะครับใบเลื่อยแล้วก็ครับ กับตัวต่อใบเลื่อยนะครับ โอเคเราสามารถแกะออกมาแล้วก็ ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆทำตามผมมาเลยนะครับผม โอเคทีนี้เราได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็มีตัวนี้เป็นตัวต่อของมอเตอร์นะครับแล้วก็ ต่อกับใบเลื่อยด้วยเช่นกันครับ ต่อมาก็มีท่ออันนึงนะครับท่ออันใหญ่แล้วก็มี ฝาคาราบาวนะครับ ต่อมาก็มีหกเหลี่ยมนะครับ ต่อมาก็มี ที่ชาร์จแบตนะครับ สิบสองโวลต์นะครับหนึ่งอัน ต่อมาเรามาดูวิธีการทำกันเลยเพื่อนๆทำตามผมเลยนะครับ ทีนี้เราก็ได้ทำเครื่องมือช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคทีนี้เราก็มาทำการทดสอบกันดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมครับ โอเคทีนี้เราก็เปิดสวิตช์กันเลยนะครับ ทำการตัดเลย โอ้ใช้ได้เลยครับถือว่าใช้ได้แล้วตัดแบบขาดง่ายๆเลยนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ